สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ้ยนะคะ แล้วก็ช่อง Nui Plaza ค่ะ วันนี้จะพามาทำพิซซ่าทานเองกันค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ้ยนะคะ แล้วก็ช่อง Nui Plaza ค่ะ วันนี้จะพามาทำพิซซ่าทานเองกันค่ะ โดยที่ไม่ใช่พิซซ่าที่แบบสำเร็จรูปมาแล้วแล้วก็เอาเข้าเวฟ แต่ว่าเป็นพิซซ่าที่แบบว่าเราสามารถเลือกหน้าแล้วก็ใส่หน้าผสมหน้าได้เองเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นสไตล์นุ้ยอีกนะคะ ก็คือเป็นสไตล์ที่เรียกว่าทำกับข้าวไม่เป็น แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าสำเร็จรูปมาแล้วว่างั้นเถอะ ก็แค่เอามาผสมผสมผสมแล้วก็ใส่เข้าเตาอบง่ายๆนะคะ อย่างแรกเลยที่ ใช้นะคะก็คือแป้งพิซซ่านั่นเองค่ะ จะเป็นแป้งพิซซ่าจะแบบบางกรอบหรือว่าจะเป็นแบบหนานุ่มอย่างเงี้ยแล้วแต่เลยสามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะแล้วก็จะเป็นแฮมนะคะ แล้วแต่เลยว่าจะใส่แฮมหมูแฮมไก่หรือว่าจะเป็นเบคอนหรือจะเป็นเนื้อ แล้วแต่เลยว่าเราอยากจะใส่อะไรนะคะ แล้วก็จะเป็นชีสนะคะชีสตรงนี้เนี่ยนุ้ยใช้เป็น มอสซาเรลล่าชีสผสมกับเชดดาร์ชีสนะคะ หรือจะใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสอย่างเดียวก็ได้แล้วแต่เนาะแต่ว่าตรงนี้นุ้ยก็ได้มาจากที่แมคโครเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนแฮมนุ้ยก็ได้มาจากที่แมคโครนะคะแบบนี้ แล้วก็ซอสพิซซ่าค่ะ ก็คืออันนี้เนี่ยสามารถที่จะทำทั้งสปาเกตตี้หรือว่าทำอะไรก็ได้ ซึ่งนุ้ยเอามาทำพิซซ่าในวันนี้ค่ะ ของนุ้ยใช้เป็น traditional นะคะ แล้วแต่เลยมันจะมีแบบที่ผสมเห็ดด้วย แล้วก็วันนี้เนี่ยนุ้ยจะใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ นุ้ยใช้เป็นเห็ดกระป๋องแบบนี้ ก็คือเป็นเห็ดแชมปิญองกระป๋องนะคะของ UFC ส่วนยี่ห้อหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าใส่อะไรยังไงบ้างค่ะ เริ่มเลยดีกว่า ชึบฉีกเลย อันนี้นี่ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะนุ้ยใช้แผ่นฟอยล์นะคะ แล้วก็เอาแป้งพิซซ่าวาง แล้วก็ทาเลย ทำแบบง่ายๆแต่รสชาติเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ <laughs> ทาเลยค่ะ ทาให้ทั่วแบบมั่วๆเอา เดี๋ยวเราจะลองอันแรกก่อนว่าเป็นยังไงนะ กินได้หรือเปล่า พักไว้ ต่อไปเป็น อุ้ยต้องใส่อะไรก่อนอะ <laughs> อะแฮม ใส่ตามใจชอบค่ะ อยากกินเยอะก็ใส่เยอะ อยากกินน้อยก็ใส่น้อย หั่นก่อนนะคะ อันนี้เราก็มาหั่นแฮมนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะหั่นเห็ดเนาะ เพราะว่าเห็ดมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นเม็ดเม็ด อันนี้เป็นเห็ดแชมปิญองอยู่ในอะไรอ่ะ รู้สึกว่าจะเป็นน้ำเกลือ ในน้ำเกลือนะคะ มันก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม เป็นเม็ดๆก็เอามาหั่น แล้วแต่ชอบ ลองก่อนในอันแรกนะคะ คนทำกับข้าวไม่เป็นอะนะ <laughs> มีดจะบาดมือเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้แล้วก็หั่นเห็ดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ค่อยๆหั่นนะ ระวังบาดมือ บอกตัวเอง โอเค นี่ก็แฮมค่ะ ใส่เลย อันนี้จะเป็นพิซซ่าไซส์เล็กนะ จริงๆแล้วอยากได้ไซส์ใหญ่อะหาไม่เจอ ทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ใส่แฮมไปเลย นี่แน่ นี่แน่ เยอะไปปะไม่รู้ จริงๆอยากใส่ผักอะ แต่ว่า คนแถวนี้มีคนไม่กินผัก ก็เลยอดใส่ผัก ใส่ได้แต่เห็ด หนาไป แล้วเดี๋ยวมาดูว่ากินกันได้ไหม อ่ะ ใส่ชีส ชีสค่ะ ใส่ชีสลงไปนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วๆ เข้าเตาอบกัน อันนี้วอร์มเตาอบไปแล้วนะคะ ใส่เข้าไปเลย อ่ะ ที 10พอ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
15 minutes later.
พิซซ่าของเรา
Go.
และนี่คือพิซซ่าหน้าของนุ้ยเองค่ะ ของเราเองมาดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ชีสก็กำลังดี เดี๋ยวต้องมาลองชิมกันว่าเป็นยังไงนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกินกันดูที่บ้านนะคะ อร่อยไม่อร่อยคอมเมนต์บอกนุ้ยไว้ได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่อง Nui Plaza ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอไปชิมก่อน แล้วเดี๋ยวมาบอกคลิปหน้าว่าอร่อยไหมสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรก็ว่าไป
ใช่อันเนี้ยถ้าสมมติรู้สึกว่ามือเริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนแนว
อีกได้อีกทีนึงอีกทีนึงอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยก็ได้อ่ะไป
อย่างเงี้ยได้จบ
พอแล้วกินอีกแค่นี้
เออโอเค
แท้ และนี่คือพิซซ่าหน้านุ้ยค่ะ เอ้า
หน้าหลุย
หน้าหนุ่ย
ไม่แพ้ลืมกดของพี่อาร์
ก็ใช่ไงไม่ได้